สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ Mitsubishi Lancer EX ครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบ ครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับที่มินบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนครับ รถสวยสมบูรณ์สีขาวเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆครับ คันนี้ใช้งานแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ใครสนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีรอรับรถได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้มาชมมาเช็คดูได้ครับ Lancer EX หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ EX ครับ Mitsubishi Lancer EX นะครับ คันนี้สวยๆครับ มาชมดูได้เลยครับ รถคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องนะครับ รถพร้อมขับพร้อมขาย ใครที่ชอบและกำลังหา EX นะครับ นานๆจะมีมานะครับ ราคาเปิด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้สภาพนี้พร้อมขับพร้อมขายเลยครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ คันนี้สวยๆเลยครับ นานๆจะมีมาฝากนะครับ มาชมดูก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ คันนี้ไมล์แท้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ดูแลดีดูแลถึงนะครับ ระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ ภายในเบาะหนังสภาพเดิมโรงงานนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งาน ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ มีหลากหลายให้เลือกทั้งสดและผ่อนนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจสำหรับผมทำหน้าที่คัดและเช็ครถนำมาฝากให้กับสมาชิก ที่เหลือสมาชิกพิจารณากับงบประมาณและความชอบนะครับ มีรถหลากหลายแบรนด์ หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลยครับ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับกับ Mitsubishi Lancer EX นานๆจะมีมานะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ฝากไว้เลยครับ คัดแล้วเช็คแล้วมาชมดูได้ ใครที่อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ก็จะส่งให้ได้นะครับ จะสดจะไฟแนนซ์ก็ราคานี้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ เปิดราคาเล้าๆครับ ราคานี้สภาพนี้ถ้าคนชอบ EX ก็จะรู้ราคานะครับ ว่าเขาเปิดกันอยู่ประมาณไหนนะครับสำหรับที่อื่นสำหรับผมเปิดเบาๆแบบนี้ให้เลยครับ เล้าๆเน้นมาไวไปไวจบไวจะได้ไปดูคันอื่นทำงานได้ต่อครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ การันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้อง ลองมาชมดูได้นะครับ ถ้าชอบ EX ก็อย่าลืมนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใน EX Fanpage Fan Club ใน YouTube ก็มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงนะครับ ก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ มีอะไรเยอะครับ มิตซูมีตัวนอกครับ มิตซู EX นะครับ ชมดูก่อนได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่า EX ตัวนี้จะถูกใจสมาชิกที่ชอบนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะยังคงหารถสวยๆนำมาเสนอให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมและช็อปกันต่อไปนะครับ Mitsubishi Lancer EX มือเดียวป้ายแดง หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ